สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับข้าบือเด้อมื้อนี้
เดี๋ยว วาย
ข้าบือในมือ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ที่ พามาเปรียบเทียบครับพี่น้อง อ่าก็สิมีโซนเขาดำแน่หรือว่าโซนโซนที่ว่าตัดต้นเขากับโซนบ่ตัดต้นเขาครับมื้อนี้
แม่นแม่นแม่น
สิพามาเบิ่งว่ามันแตกต่างกันบ่ครับ
อันนี้เขาดำเด้อแต่ว่าพญานายดำผู้เดียว
อันนี้ อันนี้เขาดำครับว่าท่านนี่ ดำกับมือเลยนะครับนี่
มันเป็นโพนเก่านะเป็นโพน
เป็นโพ่นเก่าครับพี่น้องนี่
น้ำดีน้ำดีฝนดีครับพี่นี่
โอ้น้ำทาอุดมสมบูรณ์ครับเนี่ยไปมองได้ก็มีแต่น้ำแต่ไหนครับเต็มไปเบิดอรวดทงไห้ทงหน้าหาหมองสิยืนกระทั่งยากครับ ง่อยเทิงหัวโพ่นพี่
มาว่างนี่ มาวันนี้กับปูบือนี่บือกำลังเกิดได้บ่าวเมืองศรีนี่
โอ้ย อันนี้ก็สิเป็นโพ่นใหญ่ครับนี่
แม่น
บ่อยากให้ที่เพิ่นว่างเนาะ
แม่นแม่น
ก็เลยได้ปลูกบักอึบักแฟงใส่ครับนี่ เพื่อว่า สิได้ผลประโยชน์
ได้ผลประโยชน์ไปอีกนะ
ครับ ได้ค่าน้ำมันย้อนได้นี่
ก็สิได้พอดีกับเกี่ยวข้าว
ได้แกงพร้อมนี่เด้นี่เด้เว้าได้ก็ดี <laughs> ขนาดปลูกเล่นๆนะครับนี่
อันนี้ สิฝากบ่าวเมืองศรีไปแกงออม
นี่นี่นี่ขนาด
แม่นพันธุ์บึงกาฬครับตัวนี้
เว้ย สุดยอดเลยนี่ เดี๋ยวมาแลกไปให้ยายเครือออมสู้กินเลยเลยนี่
นี่ก็ กำลังเกิดมัน
เออ นี่ครับล็อกข้างหน้านี่ สิเป็นโซนที่ว่าพ่อใหญ่นายเพิ่นตัดต้นเขาแล้วเรียบร้อยครับนี่ เอ่อ ตัดตัดได้ประมาณถึงเดือนยังนี่
บ่แล้ว
ประมาณจักมื้อนี่
ประมาณ เอาตีไปเลยอย่างไรล่ะสิบมือนี่
สิบมื้อบ่นี่
แม่น
นี่ครับโซนนี่ตัดต้นเขาเรียบร้อยครับได้ประมาณสิบมื้อครับพี่น้องนี่ อยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่า
หน้านี่เพิ่นบ่ได้ตัด
แต่ว่าฝั่งนี้บ่ทันได้ตัดเด้ออย่าเว้าแฮงครับพี่น้องเดี๋ยวคนอื่นสิได้ยินนำนี่อยู่อยู่ประมาณนี้ครับพี่ เฮ็ดสางหลางอยู่มีแต่หญ้าครับพี่น้อง แต่ว่า
บ่าวเมืองศรีนางลงกับเพิ่นเมืองโลดนี่ว่า
แต่ว่าโซนนี้นี่ ตัดแล้วเรียบร้อยครับได้ประมาณสิบมื้อครับนี่ อุ้ยงามครับพี่น้องนี่ล่ะเป็นผลงานของอาจารย์ใบอีกหม่องหนึงครับนี่
เพิ่นได้มาไถให้เด้ไถบ่ได้ใส่ขาดได้นี่
บ่ได้ใส่คาดครับพี่น้องไถผานหก
แม่น
อันวานเขาก็แล้วก็ไถกบไปเลยครับพี่น้อง ไถยาวเลยเด้นี่
ตอนนี้นี่เพิ่น
ไถยาวเลย
ไถปันพร้อมเพิ่นว่ายันหญ้ามันเกิดเพิ่นว่า
เออนี่ล่ะความแตกต่างกันครับนี่กับไถบ่ได้ใส่คาดแต่ว่าตัวนี้ไถปั้นแล้วเรียบร้อยครับนี่
หญ้าเพิ่นก็สิหลายแน่เนาะเพิ่นก็
หญ้าก็หลายครับพี่น้อง
อืมมันมันงามหญ้าเด้บ่แม่นงามเขา
แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยตัดแล้วเรียบร้อยครับนี่ล่ะข้อเปรียบเทียบครับตัดใบกับบ่ตัดใบครับก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง
นี่เบิ่งไปถึงช่วงก็ได้นี่
อืม
กับ หน้าที่บ่ตัดใบแนมมึงโหลดนั่น เฮาบ่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้บ่ทันฟ้าวใส่ปุ๋ยว่ามันกินใบข้าวเน่านี่อยู่นี่นี่
อืม
บ่าวเมืองศรีนี่
โอ
นี่พอปุ๋ยหม้อนี่มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เอ่อปุ๋ย
้
อ่า อินทรีย์อยู่นะปุ๋ยอันนั้น ยังเป็นปุ๋ย
นี่ เวลา
สดอยู่
เวลาเราตัดแล้วใบมันก็สิเน่าใส่นี่เลยครับนี่
แม่นแม่น มันก็สิปกคลุมหญ้าอย่างอื่นได้
อืมหญ้าก็สิสามารถที่จะเกิดบ่ได้ครับบัดนี้ ถ้าเกิดได้มันก็ยาก
อันเฮายังมาสีด เพิ่นหน้านี่ทั้งหญ้าหลายทั้งบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะเขามันสิโซ่
อื ม
นี่ เขามันสิโซ่มันสิเหลือง
อุ้ย
มันมันรากรากมันบาดเจ็บนะเพราะว่าหญ้ามันลงไปกระแทกรากมัน
ข้าวงามครับพี่น้องปีนี้
มันบ่คือเขาตัดเอาเลย
อุ้ยนี่ครับโซนที่ว่าเพิ่นตัดงามเลยครับพี่น้องเขียว กลุ่มไปเลย เสมอต้นเสมอปลายไปเลยครับพี่น้อง บ่มีว่า บ่เกิดเบิ่งติล่ะ
ผู้ลางคนก็สิบอกว่า
เกิด เกิดเสมอต้นเสมอปลายไปเลยครับพี่น้องนี่
แม่นแม่นแม่นมันเขามันเห็นเขาเสมอนำ
เออข้าวงาม
ผู้ลางคนก็สิบอกว่า มันแก้ปัญหาเขาอันหญ้าบ่ได้มันได้เด้อครับนี่มึงมึงได้เด้อครับเด้อ หญ้านี่หน้าหลายไอ้หญ้าหลายคือหยังนี่
ถ้าปกติหญ้าหลายว่าติ
โอ
แต่ว่าบัดพอเฮาตัดแล้วเรียบร้อยเบิ่งติล่ะใบมันก็สิเน่าหญ้าก็สิบ่เกิดครับ
้ แม่นแม่นแม่น
ถึงเกิดมันก็เกิดยาก
คันเฮายังมักค่าสียาฆ่าหญ้าจั่งซี้เขามันบาดเจ็บนี่มันบ่สามารถสิกินปุ๋ยได้เด้
อื อ
ตัดเลย
นี่โซนโซนที่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ตัดก็ มีแต่หญ้า
แม่น
แต่ว่าฝั่งนี้นี่โอ้ข้าวงามอยู่เด้อครับพี่น้องปีนี้
ผสมยาฆ่าหญ้าจักว่าสิย่านที่มันบ่ตายหลายก็ใส่หลายเนาะใส่หลายเขามันก็งั่นเนาะ
ถือว่าดีเดะ เออ แจ๋วครับปีนี้ถือว่า ผลงานอาจารย์ใบเฮาก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง
รถบ่ได้ใส่คาดครับ
ผลงานก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง
ความหวัง ความหวังเพิ่นเฮ็ดไว้เพราะว่าคันบ่รถบ่มีคาดบ่ได้ปั่น
อืม
เขาบ่งามดอกเขาเกิดบ่ดีพุ่นนะ
อุ้ยบ่ต้องคิดหยังยากเลยขนาดแต่ข้าวหล่นซื่อๆข้าวเหี่ยข้าวหยังมันก็ยังเกิดเนาะ
แม่น
อันนี้คนหว่านใส่มันสิบ่เกิดให้มันรู้ไปติล่ะครับ
<laughs>
ขนาดมันเหี่ยแค่ปอกลงซื่อนี่ก็ยังเกิดจนว่า
ขนาดอัน ใบบก หน่วยบักบกตกลงน้ำมันสิบักบกมันเน่าเขายังงามเนาะ
เออ
คือคือยังไงวะ
เอ้าขนาดข้าวเหี่ยซื่อๆนี่ครับ ข้าวก็ยังงามครับพี่น้อง
ของงามของงาม
อันนี้คนเฮ็ดไว้แท้ๆหว่านแท้ๆเป็นหยังมันสิบ่เกิด
แม่น
บ่เกิดให้มันรู้ไปติล่ะ
เดี๋ยวอีกจักโบรุ่นเดี๋ยว บักอืองาม บักกะโพดเป็นหมากนี่นี่เนี่ยบักกะโพดได้ครับนี่
อ้าวนี่นี่ก็อีกโพดหนึ่งนะครับนี่
แม่น นี่ เดี๋ยวข้าวโพดงามเดี๋ยวถ้าบ่าวมงสีเอาหมอมาตั้งนี่ต้มกินเลยนี่
โอ
ข้าวโพ้ดหมากนี่
นี่ก็เป็น
<laughs> สดจากสวนดิ
นี่ก็ นี่ก็อีกโพดหนึ่งครับปลูกข้าวโพดครับตัวนี้
โพดเลี้ยงกล้วยนั่นน่ะ
สิบ่ สิบ่ให้ที่ว่างเลยนะครับนี่
แม่น มึงจะละเขาตัดมันสิงามตังหมู่ดอก้
โอ ย ข้าวงามครับพี่น้องเอ้ย
แม่น รถไถฟอร์ดเผาเดียวห้าหกคนหกบ่ได้ใส่ค่า
นี่ นี่แหละผลงานของรถไถฟอร์ดครับของอาจารย์ใบครับพี่น้อง
จานใบเป็นคนไทยให้ทั้งนี้เป็นคนและวาน
ว้าย พญานาคเราเป็นคนวาดอาจารย์ใบเป็นคนไถให้ครับนี่
ไม่คนไทยแลนเร็ว หมดแล้วถ้าภูเขากิ่งลงแค่นึงหมดแล้ว หัวถือใจคนตัวเดียว
อือ น้ำเต็มเบิดครับแถวนี้อู้ เต็มหนองสระเลยว่ะ
อุดมสมบูรณ์ตัวน้ำปีนี้เขาท่าเขาท่า นี่ละ
ส่วน
ย่างจนเมื่อยเนาะ
ส่วนนี้ก็สิเป็นหน้าของพญานาคครับนี่แม่นเบิดได้ครับพี่น้อง ยาว ผู้ละยางจนฮอดเที่ยงนา
หน้าแบบว่า ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของใบใหม่อยู่ เขามันก็เลย ยังงามอยู่เนาะมันกินปุ๋ยในใบใหม่เนาะมึงใบใหม่ในหน้าเนาะ
อืม
หน้าโล่งๆก็บ่ค่อยงามปานใดนี่แต่บ่มีพวก อินทรีย์วัตถุพวกใบใหม่แต่ละปีแต่ละปีมันโลดลงเนาะ
สมบูรณ์แบบ นี่แหละครับขอเปรียบเทียบที่ว่าตัดต้นเขากับบ่ตัดครับพี่น้องพาไปเบิ่งแล้ว
นี่ก็สิมาฮอดบอนที่ว่า
ป่าเขา
มึงห้อยนั่นต้นไม้ออกเนาะบ่าวมุสีเนาะ
เอ้ยนี่แหละผลงานอาจารย์ใหม่เพิ่งที่ละครับพี่น้องเอ้ย เราดันออกให้เบิดเลย เขางามเลยครับบัดนี้ เพราะว่ามันเป็น ธงเดียวกันไปเลยบางหันอะไรยังคอรอเคเลโอ้จิกลิกจิกลอกเอ้ยมีแต่ตัวใหม่ครับ มื้อนี้ก็มา
นี่ก็ลกกาไปดำดำเดี๋ยวปกไลนะแต่ว่าเอามาดำขึ้นแค่มัดเดียวนึง
มื้อนี้มาพร้อมสายฝนครับพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกลิ้นได้ดิ
พายุเขาเนาะ
ฝนก็ดินลิ้นเนี่ยจังหน่อยอู้
นี่เปรียบเทียบหน้าเพิ่นนี่ หน้าเพิ่นหน้าพี่น้องกันได้แต่บ่ได้ใส่รถเจ้าของไถ
อืม
แต่ว่าหน้าเจ้าของใส่รถเจ้าของไถก็มึงจะขับเปรียบเทียบเขารถนี่ คือว่ารถไถฟอร์ดมันโยไว้เนาะมันไถเลิกไถดีเนาะ
เอ้ย
บ่มีการมา
อย่างงามเลย
บ่มีการผู้ใหญ่ใบกันได้ว่างผานป้าผานเนี่ยบ่มีเลย
บ่มีพลาด
เขานี่ นี่นี่มึงบ่าวมึงสีเพิ่นมึงเขาบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย บ่ต้องย่านว่าเขาบ่เกิดเนาะเสมอดีเป็นหยังเขานี่
บ่มีพลาดครับ
บ่มีผาดฝีมือระดับอาจารย์ใบเซียวกันนี่
ไผบ่ฮู้จักอาจไผบ่ฮู้จักอาจารย์ใบมันฮู้ไปติล่ะ
บ่มีการไถกินกันแท้ครับบ่มี
อืม
นี่บ่มีการว่า ซอกกันแท้บ่มี
ไผบ่ฮู้จักอาจารย์ใบมันฮู้ไปติล่ะครับเขตอำเภอวังหินนี่
<laughs>
ฮู้บ่ครับบัดนี้อาจารย์ใบคือไผ เขตอำเภอวังหินเนี่ย หากินได้คุกซุหม่องครับ ไปได้ซุหม่องเลย
มึงเขามึงตั้งผุดกำลังเริ่มตัดมาให้มันแล้ว
เอ้ย นี่ละหม่องที่ว่าตัดวังหันเนี่ยครับตัดนี่ละยังอยู่ดอนเดียวแล้วบ่ทันยังบ่ทันแล้วครับนี่
ก็เลย อยากให้บ่าวเมืองศรีมาถ่ายคลิปนี้เพื่อเป็น ประโยชน์ต่อผู้ที่เฮ็ดนา
อืม
เพราะว่าการเฮ็ดนาเขาก็อาศัยมึงจากผู้อื่นแหน่ อาศัยจากประสบการณ์เจ้าของแหน่
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดนาแต่ละปีมันจะบ่คือกัน
แม่น
ปีนี้น้ำดีปีนี้น้ำแล้งเฮาสิเฮ็ดจั่งใด ปีนี้หญ้าหลายเฮาสิเฮ็ดจั่งใด คันไปซื้อแต่ยามาอันอย่างละห้าร้อยสี่ร้อยโอ้เบิดเจ้าของหลายแฮงเทิงเป็น บ่ดีนำ นี่ว่านเขาให้เดินระดับนี้ อย่าอย่าหนาแห้งแล้วก็อย่าทีจนเกินไปเนี่ยให้เดินระดับนี้เลย
พอดีเนาะท่านี้เนาะ
แม่นอย่าไปกรมวิชาการแห้งนะเอาแบบเฮามักในใจนะเฮาเดี๋ยวหน้าเฮา
เขาทาอยู่ครับท่านี้ถือว่าผ่านอยู่ปีนี้
แม่น
เขาก็งามดีครับ
เฮาก็ว่านเขาแบบกรมวิชาเกินเฮานี่นะ
ว้าย
เอาแบบ
โอ้
แต่ก่อนก็เป็นโพดได้นี่ผมดันออกเอง
เลาะทงจนเมื่อยครับมื้อนี้
แม่น เขาก็งาม
นะ มาเปรียบเทียบให้เบิ่งแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ <laughs> ครับ